เสียงปืนอาจจะทำให้สัตว์ป่าตื่นกลัวได้ มันอาจจะเป็นอันตรายกับเราภายหลัง กรุณาอยู่ในความสงบด้วยครับ
ไอ้พรานกระจอก แกถือดีไงมาสั่งฉัน
เฮ้ยหัดตักแก แกหัดระงับสติอารมณ์บ้าง ไว้หน้าฉันบ้าง
เอาละเอาละครับ ผมว่าใจเย็นๆกันก่อนดีกว่านะครับคุณฮาตาเกะ อย่าเพิ่งมีเรื่องมีราวกันเลย ยังไงเราก็ต้องลงเรือลำเดียวกันไปอีกนาน
แกนี่
มีอะไรเหรอพี่ฮาตะ
อย่าไปถือสาลูกของมันเลยนะครับมันก็อารมณ์ร้อนแบบนี้แหละ นี่แค่พื้นๆของมันนะ
มีอะไรกันเหรอ ไม่มีอะไรหรอกครับทุกอย่างปกติดี
เอาละเอาละทุกคนแยกย้ายกันไปเตรียมที่พักได้แล้ว
ว่าไงนายพราน มีอะไรคุยกับฉัน
คุณคงพอจะรู้ใช่ไหม ว่าหนทางข้างหน้าเราต้องเข้าป่า แล้วหนทางมันยากลำบากแสนสาหัสขนาดไหน
แล้วไง อย่าบอกนะว่ากลัวแล้วคิดจะถอนตัว
ไม่ใช่ เรื่องนั้นไม่ได้อยู่ในหัวผมเลย แต่ผมอยากจะให้ทุกคนรักษากติกา แล้ว ผมคิดว่า คณะของคุณมีผู้หญิงมากเกินไป
แล้วไง
พรานไม่ได้มีหน้าที่นำทางอย่างเดียว แต่ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตของทุกคนในกองคาราวานนี้ด้วย ก็ อย่างที่ผมบอกแหละครับ ผมคิดว่าคณะของคุณมีผู้หญิงมากเกินไปมันอาจจะทำให้การเดินทางไม่ค่อย
เอานาเอานานายไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่นายต้องกังวลนายพราน ทำหน้าที่ของนายให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ย เดี๋ยวฉันกับพรรคพวกจัดการเองชยา นะ
คุณแอบฟังงั้นสิ
ก็ใช่ และคราวนี้นายรู้หรือยังว่าผู้หญิงอย่างฉัน ไม่ได้อ่อนแออย่างที่นายคิด ยังจะมายิ้มอีก ฮึ
ผมรู้ว่าคุณไม่ได้อ่อนแอ แต่คุณควรระวังตัวให้มากกว่านี้ แล้วการที่คุณอวดเก่งในป่ามากเกินไป มันอาจจะทำให้คุณพลาดท่าง่ายๆแล้วอาจจะต้องตายสถานเดียว เข้าใจ
เธอเป็นดังคุมทรัพย์สำหรับฉัน เป็นดวงตะวันของใจ